สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เยีย UD ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นดอกวาสนาอยู่บ้านแม่เยียเด้อค่ะเด้อ ปีนี้ต้นดอกวาสนาอยู่บ้านแม่เยียน่ะ ออกดอกงามงามค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่จ้า งามคักงามแน่แม่ค่ะ แล้วก็หอมหอมนำตอนกลางคืนนะคะ หอม หอมไปไกลเลย ไว้หลายปีแล้วก็ทุกปีก็บ่ออกดอกงามปานนี้เด้อค่ะ มีปีนี้ล่ะค่ะออกดอกงามงามเป็นพุ่มใหญ่พร้อม หอม หอม หอมชื่นใจเลยล่ะค่ะ สะออนหลายงามหลายค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ
หอมกลิ่นเมืองอุดรแทรกแซมซ้อนขจรไกล อ้อยอินรวยรินไป ทั่วเมืองไทยทั่วโลกา ฮีตของคันลองนั้นเฮามีกันแต่นานมา บ่เคยละลืมลา สืบสานมากันทุกปี สืบสานมากันทุกปี งานบุญทุ่งศรีเมืองคนลือเลื่องแห่ชมงานผ้ามีสีตระการเบิ่งเบ่งบานหมู่นารี บ้านเชียงเลื่องลือแท้มอให้แต่หลายพันปี ทะเลบัวแดงนี้ประทุมสียั่วยวนใจปทุมสียั่วยวนใจ พระพุทธบาทบัวบกยังเปี่ยมมนต์คลังชวนบูชา หอปรางนางอุสาปารถพาให้เพลินไป อุดรบ่เคยแล้งงามน้ำแอ่งงามน้ำใจ พืชพันธุ์ธัญญาใด อุดมในแดนอุดร เบิ่งยามใด หน้าอ่อนสอน กรมหลวงประจักษ์องค์ พระผู้ทรงเล็งการไกล สร้างเมืองเลืองวิไล ผู้เมืองไทยนามอุดร คำชะโนดจดจันโน สีสุดโท นาคินทรคนแห่ไปขอพรนามอุดรขจรไกล นามอุดรขจรไกล มา เด้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ้านเชียงไห้งามทงสีเมืองผาแรงทะเลบัวแดงกะตะสะออน
มาเด้อ
มาเด้อคนกะงามเมืองกะเป็นตาอยู่นี่ละเมืองอุดรพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องไทยสิพาไปชมอุดร มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อชาวแดนไกลสิพาไปชมอุดรไผมาสิอ่อนสอนไผไปสิสมพรคนอุดรน้ำใจดีอุดรธานี จึงหอมไกล
จ้าสำหรับคลิปนี้แม่เยียก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมเหมือนคลิปให้แม่เยียอยู่ดีนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ เลอเห่าทำไม ยายกำลังถ่ายคลิป โอ้ยเนาะ